สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ นะพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนนะฮะทุกองค์ที่ปล่อยให้เช่าบูชาหรือเปิดให้เช่าบูชานี้ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับ นะสนใจเช่าบูชา add ไลน์เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด หรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ นะ วันนี้มาเปิดกล่องพระเครื่องกล่องนี้ครับทุกท่านนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงไฟนิดนึงนะครับ โอเค นี่เลยครับ นะ ทีละองค์เลยนะครับ เตรียมมาวันนี้ก็เกือบสามสิบองค์นะ นี่ครับ องค์แรกนี้ เด็ดมากนะครับนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับพญาเต่าเรือนรุ่น นะพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือว่าเรียกว่ารุ่นเปิดโลกพิมพ์ใหญ่ครับ นะ เนื้อนวะโลหะสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ ดูจมูกองค์นี้ครับดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยดูเล็บเท้ายังขึ้นสวยเลยครับ นะต่อโค้ดคมชัดนี่ครับต่อโค้ดคมๆนะฮะ สวยมากครับทุกท่านนะฮะนี่คือรุ่นเปิดโลกนะครับ พิมพ์ใหญ่ปีสามเก้าจำนวนการสร้างนะครับเนื้อนวะสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์ครับสร้างน้อยและก็หายากมากๆครับ อ่านี่ครับสวยสมบูรณ์มากครับ อ่ะต่อไป เปิดโลกพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะก็มาชมเปิดโลกพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงนะนะสวยกิ๊บเช่นเดียวกันครับ นะจมูกโด่งเห็นไหมครับ เป็นสันเลยฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยดูเล็บเท้ายังขึ้นชัดมากครับ นะฮะ ต่อโค้ดคมชัดครับนี่ครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงสวยมากครับ กริบเลยนะ นะฮะสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พิธีเปิดโลกเปิดดวงชะตาเปิดเนตรครับ เปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับเปิดธุรกิจใหม่การค้าการขายเปิดลูกค้านะครับใหม่ๆนะเหมาะกับทุกสาขางานอาชีพนะฮะรุ่นนี้มีของเก๊ของเลียนแบบเยอะนะครับแต่ของแท้ก็ยังดูง่ายครับให้ดูนะพื้นผิวเหรียญด้านหลังเห็นไหมครับ ความตึงผิวและตัวเส้นยันหรือตัวยันนะเห็นไหมครับจะมีจุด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 เต็มเลยเห็นไหมครับ นะเกิด เกิด นะครับเต็มเลยครับนี่ครับเป็นจุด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 เห็นไหมครับ ที่ผิวเส้นยันนะครับเห็นไหมครับนะฮะจะเป็นจุดนี้ครับเกิดจากบล็อกนะครับ นะทุกเนื้อต้องมีครับแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำนะครับนะ ถ้าไม่เชื่อนะให้จำจุดไว้นะครับจุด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 นะดูเห็นนะจุดที่พื้นผิวไอตัวเส้นยันหรือยันนะครับเห็นไหมครับ ยันจะไม่เรียบเนียนนะครับจะเป็นจุดจุดจุดอ่ะดูเนื้อนวะนะครับ พลิกมาด้านหลัง เห็นไหมครับจะเป็นจุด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 เห็นไหมครับ นี่แหละครับสิ่งที่ต้องเกิดนะฮะ ในทุกๆเนื้อนะต้องมีครับนี่เกิดจากบล็อกนะครับแรงปั๊มแรงกระแทกนะของบล็อกของเป็นจุดจุดจุดนะครับเลยทำให้ติดมาทุกเนื้อแน่นอนครับนะฮะ ต่อไป พญาเต่าเรือนนะฮะรุ่นนี้ก็ยอดนิยมครับ รุ่นมหาลาภเดี๋ยวผมซูมให้ชมชัดๆเลย นะฮะนี่ครับ รุ่นมหาลาภชื่อดีเป็นมงคลครับสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะต่อโค้ดคมๆเห็นไหมครับ ในโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะฮะเส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับ คมๆของเก๊ของเลียนแบบนะครับระวังครับมีโค้ดเหมือนกันดูนิ้วครบจมูกโด่งสวยเลยครับเห็นไหมฮะ เม็ดประสบงามๆองค์นี้คือเนื้อนวะโลหะครับ สร้างไว้เพียง สี่พัน องค์นะรุ่นมหาลาภปีสามหกนิยมมากครับหายากและก็สร้างน้อยด้วยนะฮะ นะ ผิวจะต้องตึงๆครับนะจบที่โค้ดครับโค้ดดูง่ายครับรุ่นนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ชมโค้ดใกล้ๆเลยนะ เห็นไหมครับในโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเฉียงจากด้านบนซ้ายลงมาด้านล่างขวาเห็นไหมครับนี่ครับ คมๆอยู่ในโค้ดนะครับนั่นแหละครับเนี่ยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้จ้ะ ครับ รุ่นมหาลาภเสร็จแล้วก็มาเป็นรุ่นไตรมาสครับนะ องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะครับหรือไตรมาสเล็กสามแชะนะครับนะฮะ พิมพ์เล็กนะดูสิครับนิ้วครบนะครับจมูกโด่งสวยเลยเห็นไหมครับ นิ้วครบจมูกโด่งครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะฮะเนื้อนวะโลหะองค์นี้เป็นออกผิวพิงโกครับ นะเล็บครบนะฮะนี่ครับ สวยมาก สร้างที่วัดไร่แตงทองนะครับ ต่อโค้ดด้านบนซ้ายมือคือเนื้อนวะโลหะครับ ถ้าตอกตำแหน่งตรงนี้คือเนื้อทองแดงตรงนี้คือเนื้อนวะตรงนี้คือเนื้อเงินนะครับการตอกโค้ดนะตำแหน่งการตอกโค้ดสามารถชี้วัด นะฮะเนื้อได้นะครับ นะต่อโค้ดคมชัดครับนะ รุ่นไตรมาสปีสามหกครับพิมพ์เล็กเนื้อนวะโลหะครับผม ต่อไปรุ่นนี้หายากมากนะครับพญาเต่ามังกรนะครับ พญาเต่ามังกรนะครับ เนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับนะเต่ามังกรนะครับดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยต่อโค้ดคมชัดลึกนะครับเห็นไหมครับ นี่คือพญาเต่ามังกรครับ นะสร้างไว้เพียง สองพัน องค์ครับเนื้อทองแดงปีสี่สองครับ เต่ามังกรนะฮะเลี่ยมทองสวยๆครับ ผิวไฟแดงๆครับนะเดิมๆครับทุกท่าน เต่ามังกรปีสี่สอง หายากสร้างน้อยครับหนึ่งใน สองพัน องค์ครับ สวยมาก ต่อไป นะเครื่องรางของหลวงปู่หลิวที่ปีลึกที่สุดนะครับนะฮะ กุมารทองหล่อโบราณนะฮะยุคต้นเลยนะยุคต้นรุ่นแรกนะปีพศสองพันห้าร้อยครับ นะเนื้อชินตะกั่วนะใช้เนื้อชินตะกั่วกุนะสีสวัสดิ์นะครับ นะเนื้อเดียวกันกับนะพระท่ากระดานครับท่านนะนำชนวนมวลสารของพระท่ากระดานนะครับ นะที่อยู่ในกุศรีสวัสดิ์มาร่วมสร้างนะมาสร้างนะครับเป็นกุมารหล่อโบราณรุ่นแรกครับนี่ครับดูรอยจานครับ นะสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ครับ นะเป็นกุมารนะฮะกุมารทองหล่อโบราณด้วยครับดูการจานจานด้วยมือครับ คราบสนิมสนิมขึ้นปกคลุมรอยจานหมดแล้วครับ ปีลึกที่สุดเลยครับปี สองพันห้าร้อย ครับ งดงามมาก นะดูครับสนิม สวยๆเลยครับ ท่านสร้างยุคต้นนะสร้างที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีครับ อ่าต่อไปเป็นอีกเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีมูลค่าสูงกว่าพญาเต่าเรือนครับ นะเหรียญรุ่นนี้ชื่อว่าเหรียญรุ่นพิเศษครับนี่ครับ รุ่นพิเศษนะครับ คมชัดมากเหรียญสวยคมชัดมากครับสร้างที่วัดสนามแย้เช่นเดียวกันครับนะฮะ เหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีสร้างเมื่อยุคประเทศไทยมีสงครามเกาหลีครับท่านสร้างแจกทหารนะครับลูกศิษย์ลูกหาของท่านมาขอเขาเรียกว่ามาขอเครื่องรางของขลังเพื่อจะไปสนามรบว่างั้นเถอะครับ นะท่านก็ได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ครับมาแจกจ่ายให้กับทหารนะครับ นะ ชื่อรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีสร้างที่วัดสนามแย้นี่ครับจังหวัดกาญจนบุรีในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะสองห้าหนึ่งแปดครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยนะ นะครับ อ่ะ ต่อไป นะลดซูมนิดหนึ่งอันนี้รุ่นนี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นคอพอกพอกเงินพอกทองปีสามหกนะครับนะกระไหลทองตอกโค้ดปลดหนี้นะครับตอกโค้ดกระไหลทองตอกโค้ดนะครับ นะฮะ นะสร้างแจกกรรมการสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์ครับคอพอกพอกเงินพอกทองปีสามหกหายากมากครับหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์นี่ครับนี่คือรุ่น พิเศษนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนื้อเงินครับ ดูครับเมตตาติดชัดแจ๋วนะครับเหรียญสวยคมชัดตอกโค้ดคมชัดลึกครับ เนื้อเงินสวยๆเลยครับ เนี่ยสร้างไว้เพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับปีสี่สิบนะแล้วก็ในพิธีเดียวกันก็ได้สร้างรุ่นนี้ครับรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบเนื้อเงินเช่นเดียวกันครับองค์นี้ดูครับจมูกโด่งเม็ดประสกสวยนิ้วครบเลยครับ นี่คือเนื้อเงินครับปีสี่สิบบล็อกทองคำนะเนื้อเงินลงยาสร้างไว้เพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์แล้วนำไปลงยานะครับลงยาสีแบบเนี้ย นะฮะลงยาแบบองค์เนี้ยแต่ว่าอาจจะสีแตกต่างกันไปมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินแล้วแต่จะลงยานะเอาไปนำไปลงยาเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นเองครับรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบนี่ครับ นะ น้อยครับน้อยมากหายากสร้างน้อยมากๆครับนะ ต่อไปเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับนะใครอยากได้เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกตรงนี้คือเนื้อนวะโลหะนะครับพร้อมเลี่ยมทองเนี่ยครับ แบ่งให้เช่าบูชาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะ เจ็ดพันแปดร้อย บาทไม่เอากรอบทองลดเหลือ หกพันห้าร้อย นะครับถ้าไม่เอากรอบทองให้ผมแกะนะกรอบนี้ก็เสียเลยฮะลดเหลือ หกพันห้าร้อย ครับ นะฮะจะเอาไปเลี่ยมทองเองก็ได้ครับ นะพระเปล่าๆ หกพันห้าร้อย นะแต่ถ้าเอากรอบด้วย แปดพันห้าร้อย ครับ นะสนใจก็เช่าบูชาได้เปิดโลกเนื้อนวะปีสามเก้าครับ นะฮะ มีหลายรุ่นนี่คือเหรียญพระพิฆเนศนะฮะรุ่นรวมพุทธคุณหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันจัดสร้างไว้อยู่ในชุดของขวัญรุ่นรวมพุทธคุณสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะ เทพแห่งความสำเร็จครับ นะ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเองอุดผงพุทธคุณติดจีวรนะฮะเส้นเกษากดโค้ดเฮงนะฮะ หายากมากนะ และก็เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นบัวห้าดอกครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ บัวห้าดอก เนื้อทองแดงผิวไฟโบราณครับนี่คือผิวโบราณเลยครับ นะสวยมาก เป็นเหรียญยุคต้นๆครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะ ไป เหรียญรุ่น เหรียญเสมารุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีสามหกครับเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนั่งเต่านะครับเนื้อเงินนะครับ พิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปีสามหกนะครับสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน เหรียญครับสำหรับเนื้อเงินสวยๆแบบนี้ตอกสองโค้ดนิยมครับ หายากและก็สร้างน้อยมากๆนะ นะครับต่อไปพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่จนเนื้อเงินนะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะฮะเนื้อเงินผิวนะขึ้นลุ้งธรรมชาตินะครับ พร้อมเลี่ยมทองงามๆเลยครับรวยไม่จนนะครับรวยไม่จนบูชาแล้วถึงไม่รวยก็ไม่จนครับนะหากินไหลล่องคล่องตัวนะครับ เนื้อเงินสร้างให้เพียงนะครับ ห้าพัน องค์เท่านั้นนะ นะครับสวยมาก นะครับ ต่อไปกับพระปิดตานะฮะ พระปิดตายุคต้นเนื้อดินขุยปูผสมผงพุทธคุณครับชุบรักน้ำเกลือรักน้ำเกลือเป็นสีแดงๆครับ นะ ด้านหลังเป็นรอยจานด้วยมือครับนะฮะ พร้อมเลี่ยมทองสวยมากสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับสองห้าศูนย์เก้าครับ พร้อมทองสามห่วงนะตอนนี้เหลือเพียงสององค์ครับที่เลี่ยมทองไว้ นะจานด้วยมือครับลึกๆเลยนะฮะ ชุบรักน้ำเกลือ บล็อกเดียวกันครับเห็นไหมครับแต่ด้านหลังเนี่ยการจานเนี่ยจานด้วยมือก็จะแตกต่างกันออกไปครับการจาน กด ค่อยกดแรงครับนะ สวยๆเลยปีศูนย์เก้า ต่อไปก็พระปิดตายันยุ่งนะครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์นะฮะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ปิดตายันยุ่งนะครับปีสามสี่นะหายากมากครับลูกศิษย์ยุคต้นนะจะรู้กันดีครับพุทธคุณนะครับนะ เมตตามหานิยมเป็นเลิศครับเมฆสิทธิ์ ปีสามสี่ เป็นพระหล่อโบราณนะรุ่นแรกนะครับยุคต้นของวัดไร่แตงทองนะปีสามสี่ หลวงปู่หลิวสร้าง ทุกองค์นะครับ <laughs> สวยมากนะองค์นี้เด็ดเลยครับ พระสังกัจจายหล่อโบราณรุ่นรวมพุทธคุณหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณร่วมกันจัดสร้างไว้ในปีสามแปดเนื้อนวะโลหะครับ นะฮะหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณนะเนื้อนวะโลหะนะสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์ครับต่อโค้ดสองโค้ดด้านหลังหนึ่งโค้ดสองโค้ดนะครับ ต่อโค้ดคมๆครับนี่ครับ สองโค้ดใต้ฐานก็อุดผงพุทธคุณติดจีวรนะครับนี่ครับจีวรแล้วก็มีเส้นเกศาแล้วก็กดโค้ดเฮงไว้ใต้ฐานด้วย นะองค์นี้สวยสมบูรณ์มากนะจมูกโด่ง นิ้วครบสวยเลยครับนะฮะผิวเข้มๆนะเนื้อนวะโลหะปีสามแปด หนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ อ่ะต่อไปองค์สุดท้ายของคลิปนี้คือเหรียญพระแก้วมรกตนะฮะเหรียญพระแก้วมรกตหรือว่าจะบางหนังสือบางเล่มลงว่าเหรียญพระพุทธแต่จริงๆก็คือเหรียญพระแก้วมรกตครับต่อโค้ดสองโค้ดเนื้อนวะโลหะครับตัวจมูกโด่งนะ เส้นสายลวดลายคมชัดเนื้อนวะโลหะอย่าอยู่ในชุดของขวัญสร้างไว้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับทุกท่าน ด้านหลังเป็นยันครอบจักรวาลสามชั้นนะพุทธคุณนะครอบจักรวาลครับพร้อมกับเลี่ยมทองสามห่วง นะสร้างไว้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญปีสามแปดหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันปลุกเสกครับนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเด็ดขาดใต้ช่อง YouTube นะครับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ YouTube ที่เราดูกันนะครับดูจะมีคำว่าติดตามสีแดงจิ้มไปเลยครับหนึ่งทีแล้วจะมีกระดิ่งกดทั้งหมดนะฮะท่านจะได้ รับชมคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลายๆรุ่นครับนะชมไปชมไปก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้อง ตัดสินใจว่าจะเช่าเลยครับดูไปก่อนสักระยะหนึ่งครับเผื่อจะ ยังไม่เจอรุ่นที่อยากได้นะนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาก่อนครับสวัสดีครับ